กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุสุคนผู้ที่เขามาส้มคลิปซ่องมีเงิงผู้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ได้ขับรถพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
ออกรถใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยว่าซาน <laughs> บ่าวใจครับเป็นเชยเลยพี่น้องเอ้ย
รถ นั่นพี่น้อง รถใจเขียวพี่น้อง
รถแม่อาเต้พี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อมาให้อันคนงานเพิ่นขับอันนั้นแหละให้บ่าวใจมาลองก่อนและให้อันบ่าวใจสอนไอ้เบน
ช้อนคนอยู่ผมเป็นเลยพี่น้อง ตัวเองก็ยังยาก
<laughs> ผู้ขับเป็นเซยนะเฮ้ยเจ้าเก่ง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  เด้เจ้าก็ได้จับพวงมาลัยเลยเด้
แล้ว ไป
คอยคอยคอยเห็นว่าขับเป็นก็ดิคอยแน่ จักขะโยงเต้นโด่งๆไปซะบ่โอ้ยมันดีนะพี่น้องได้หนังในรถนี่
เป็น
ใครไป
ไม่ว่าเท่าไหร่ก่อนเราซื้อแสนหา เราก็สิเอาก่อน
<laughs> เดี๋ยวนะ
ผ่อนที่หลัง
โอ้พี่น้อง ชำนาญทางครับ
เขาจีด่าเอา ปล่อยไป
ไปนี่ ใช่พ่อเราไหม
โอ้เจ้านะ
อีพ่อบ่ อีพ่อพันธุ์บ่อีพ่อลี
แม่จะมาเอากล้วยแล้วว่ามาวัดแล้วเนี่ย
โอ้ข้าเจ้าสุขข้าเจ้าบ่จักโอ้ซุยมันออกรถได้นี่ผัวเลย
อืม
แต่บ่จักจะรถเขาเอาแอบอ้าง
ยังไงไม่ได้ยังงง
โอ้ย จะหัวเราะดังๆแล้วฟันซีกหน้าขล่นออกมานะพี่น้อง มันเป็นแต่อย่างหัวได้พี่น้องเลย ฟันซีกหน้าขลดขลดออกมา เจ้าของมันซื้อมาให้ครับแก่ปูนช่วงแรกๆก็ให้เบาใจครับซะก่อนเพิ่นว่า วิดบ่วิดบ่วิดบ่ วิดบ่ ไปพี่น้องขับไปยาว หอเทือนฮะแล้วพญาพามก็ตกใจพี่น้องเอ้ย มันขับรถไฟเราเนี่ยแล้วกังโกเปิงเห็นบ่พี่น้อง มันขับรถไฟแล้วมันขี่รถไฟมาแล้ว
ลงมาแล้วแม่ เอ้า
ให้ได้ดังโดดห้ากับอยากลงแน่มัน ของ อันนี้สิเป็นหวดเนาะ มันสิเป็นหม้อหนึ่งเด้อพี่น้อง น้ำปลาแล้วก็เป็นนัวเนาะ น้ำปลา10 ขวด อันน้ำมันพืช10 ขวดแล้วก็เป็นนัว10 ห่อ มื้อนี้สิเป็น สะพานบุญพี่น้องเอ้ย ให้ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็มีถ่านนี่14 สอบแต่กี้น่ะ16 สอบเนาะพี่น้อง อันไปซื้อนี่ก็ไปซื้อน้ำมันซื้อน้ำแม่บ่าวไก่พี่น้องเอ้ยตะกี้นะมี16 สอบแต่ว่าบ่าวไก่เพิ่นเอาเมื่อนำเอาเมื่อคืนนี่ ก็เลยได้แต่14 สอบ ส่วนว่าหวดนี่ก็ซื้อน้ำไปซื้อน้ำปลาแพงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องไปเอาแต่เช้าแล้วมีแต่ลุงแล้วก็เอาแล้วก็มา พอป้าเพิ่นยังบ่ทันลุกเพิ่นยังนอนนำบักหำอันนี้นะป้าเพิ่นนับนะเมื่อวานนี่ว่า25แต่ว่าบัดเอาตัวจริงแล้วได้แค่24อันหนึ่งหาย <laughs> เตรียมไปน้องอี
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
ถ้าสิไปน้ำไม่ช่วย
สิไปนำไปซุยบ่ตกก็จะขี่บ่เฮ้ย
เออ
เครื่องของที่สาวซุยไปเอามานี่เนาะคือเตรียมสิแจก ให้ผู้บ่มีเนาะ เอ้า
แพ็คหนึ่งก็เอา
แป้งนัว 10เห็นแล้วเห็นแล้ว ผู้แรกเนาะเฮาก็สิให้ป้าคูณพี่น้องเอ้ย
มีหมูหนึ่งนำ
อันนี้นะชอบไปให้พ่อใหญ่อันนั้นอันนี้นะ
โอ้ บ่ <laughs> มีหมูหนึ่งนำ
บ่ <laughs>
สบายดีพี่น้อง มาเอาของลานสาว
ผู้ใหญ่ใจดีทาง
<laughs> รัก
เมืองนอกเพิ่นบอกให้มาแจกให้เป็นสะพานบุญเอาบุญร่วมกันให้ผู้บ่มี
แม่น
สาวซุยก็คิดเห็นป้าผู้บ่มีหั้นแหละเนาะ
ถูกยากพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผหาคันบ่รับจ้างรับบ่ายก็บ่ได้หั้นนะก็เลยเอาตัวนี้มาช่วยยื้อให้
จักสิตายบ่ จักสักผ่าบ่จักสักคู่พี่น้องเอ้ยจังได๋นี่ก็ได้ ขอโมกขอบใจเด้อ
ใหญ่ใจดี
ก่อน ยังแหละลืมเลย พ่อใหญ่ใจดีสิดูสงสารได้พากัน
ผู้ใหญ่ใจดี
เงินมาสวยเรือก็ขอให้ลูกให้เรื่อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ลูกให้เรื่องให้ห่างมีเจ็บอย่าไข้ได้อย่ามีเด้อร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ้ย
สาธุ ให้เป็นสูตรเนาะแล้วก็น้ำปลาอันหนึ่ง
ยังอีก
น้ำมันพืชอันหนึ่ง
บ่
ถ่านสอบหนึ่งเด้อ
เอาเองก่อนพี่น้อง
เอาเองโลด <laughs> เอาใส่
ใส่หัว เอาเองก่อนเด้อ นี่แหละ เผื่อสิยากร้านอีกได้หมอนแต่บ่ได้ไปทางใดนี่ ไปต่ออีก
อ่ะแล้วบ่หวด
หัวตรงนี้
เออ ไปเอาถ่านมานี่
นี่นี่พี่น้องเอ้ยได้เลย
<laughs> อันนี้เป็นส่วนของป้าคูณพี่น้องเอ้ย
นี่
เรียบร้อย ไปต่ออีกคนใหม่ อันโตเป็นสูตรตัวนี้นี่สิไปให้อันพ่อใหญ่อันทองดีหั้นเด้พี่น้อง ผู้เพิ่นมานั่งกา พอเพิ่นสร้างครอบครัวใหม่ มาสร้างครัวใหม่ บ่แม่นครอบครัวใหม่ดอกพี่น้อง มาเฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนกินใหม่ เพิ่นก็ต้องมีเป็นสูตรเนาะ แนวนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่ ก็เลยจัดให้เพิ่นเป็นสูตรแบบนี้นี่ กับถ่านอีกสอบหนึ่ง
น้ำ
ครอบครัวผู้ที่สอง ครอบครัวแม่เฒ่าน้อยพี่น้อง กะสิบางอันกะสิจัดบ่ได้ครบเนาะ เพราะว่าย้านหวดมันเหลือ หวดมันหลายกว่าหมู่ หวดมัน 24 อันพี่น้องเอ้ย เฮากะสิแยกเอาแป้งนัวหรือว่าน้ำปลาเนาะ ใส่กับหวด โดยขาดอันหนึ่งไว้ตื่มไว้แถมใส่กัน เอาอัน
กับถ่านสอบหนึ่ง
เออ กับถ่านแม่เฒ่า แยกใส่กัน
ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแฮง
โดย สาธุ เฮาก็สิไปแจกต่อแม่เฒ่า
ให้มั่นให้ยืนเนาะ
ให้มั่นให้ยืน สุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ
ไปหาได้หยัง ไปเบิ่งดูเจ้า ย่านมันบ่เบิดหวดพี่น้องเอ้ย คันสิไปแจกแต่หวดอันเดียวมันก็บ่ส่ง ก็เลยจัดใส่เนาะ อันนี้ของป้าคูณ ตัวนี้เจ้าสอบใหม่ เออ เอาสอบให้แม่เฒ่า เออ โอเค แบ่งกันดัง โดย แบ่งกันดัง แบ่งกันใช้เนาะ
เรียบร้อยพอดี
ตอนนี้ก็เนาะ คนลงแต่ฮุนไดเนาะ ของเขาเฮาแอบอ้างเอาลงแล้ว ตอนนี้ก็ ต่อด้วยวีโก้คอยาวพี่น้อง อันนี้จะว่ารถของซุมเฮาอหลีพี่น้องเอ้ย รถของอันบ่าวใจของแท้นะ มันต้องคู่ควรกับตัวนี้ <laughs> เพิ่นจับเพิ่มมาไล่บ่ได้พอสมุง
เอาที่จับ
ก็อยากหัวนะพี่น้อง
มาจับ มาจับมันเข้าคือเก่า
สตาร์ท สตาร์ท อย่าลีลา เปิดกุญแจด่วน โดยขะน้อย โดย โดย โดยขะน้อย ฮู้อยู่ ฮู้ ไผก็บ่เสร็จเนาะ ขี้ไก่ในรถ
ไปเลย
ว่า
มีไผอยู่บ่เนาะ บ้านป้าดำ
ปาน
ครับมาเดี๋ยว
อันนี้เป็นของป้าพี่น้องของป้าซาซุยเองของป้าดำเนาะตัวนี้ อันใหญ่พี่น้องอีกครอบครัวหนึ่งผ่านมาเนาะ เฮาก็สิเอาให้เอาบ่ใจจัดลงมาให้เพิ่น อันนี้ก็ ครอบครัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ระบุมาว่าให้ผู้ที่บ่มีเนาะ สำหรับสาวซุยแล้วแบบว่า อยู่นำกันก็ฮู้ก็เห็นเนาะว่าบ่มีก็คือบ่มีเนาะมาจัดลงมา อ่ะ พ่อใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาแจกเครื่องแจกของ
ขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้ง
สาธุแล้วก็ทานหนึ่งซอบ
เออ เออ
จะหายหายจะจ่อเลย
ขอบใจ จอบขึ้นรถ
<laughs> โดย
เออ
ส่วนแม่ใหญ่ก็เนาะเพิ่นก็บ่สำบายนั่งอยู่เทิงพู้ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ใส่แว่นตา
ย่างบ่ได้ไปบ่เป็นใส่แว่นตาสีชมพูเห็นแต่เป็นเวิง
ชิมนี่
<laughs> อ้าวบัดนี้
เออขอบอกขอบใจให้ห่างให้มี
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้กว้างให้ควางลูกเอ้ย
สาธุ ไปก่อนเด้อพ่อใหญ่
เออขอบอกขอบใจลูกเอ้ย
โดย เฮาก็สิไปหลังใหม่ต่อพี่น้องเอ้ยไปบ้านหลังใหม่ต่อ ไปต่อหลังใหม่พี่น้องเอ้ยอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องมาฮอดครอบครัวหนึ่งเนาะเฮาก็สิแจก ให้เอื้อยเพิ่นได้เฮือนไปกับพี่น้อง
ลายเด้อ
โดย มันสิเป็นเฮือนลาวเอื้อยถ่านเจ้ายังหลายอยู่
ผ่านมา
เออ
ชอบแปดสอบ
ยังเหลือ8 สอบบ่
ชอบแปด
28เออถ่านยัง 28 สอบ
บ่ได้หาย
<laughs> เอาไปให้เดี๋ยวถ่านเฮาก็สิจงไปให้ผู้บ่มีอีกเด้อซะเด้อเจ้าก็เอาเป็นสูตรแนวเฮ็ดกินครัวเนาะสูตรแนวกินครัวไป
เรียน
บ่ได้ไปอยากไปแจกนำไปซุย
ไป
นี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องครอบครัวน้องแอมปีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กันสองแม่ลูก ก็เนาะก็สิว่าบ่มีก็บ่มีหั้นแหละก็อีต้นเพิ่นเนาะก็มาแบ่งปันกันอ่ะ
พร
ยาก
เอาอันเป็นน้ำมันพืชแล้วก็ น้ำปลาแล้วก็ถ่านสอบหนึ่งกับหวด
เออพอเราใส่สูตร เอาเข้ากันเลยหน่อย
เข้ากันบ่มันต้องซ้อนบ่
เออ เออมันหนา
เออมันน้ำมันจังสุกบ่
คือบ่ใส่ได้คือเออ
เออเจ้า
มัน จะแข็ง
เออคันบ่ซ้อนนะเออเฮาบ่จักซั่นก็ซ้อนแล้วคำว่านั่นน่ะเนาะ
เออ เอาซ่อนให้เด้อ
เออซ้อนซ้อนเราว่าซ้อนซ้อนซอง
โดยซ่อนโดยซ่อน
เออ
โอ้ยให้ห่างให้มีกบ ให้ขึ้นคือน้ำคือในเด้อกับพี่กับน้องเด้
นี่เด้
สาธุ
อ ให้ห่างให้มีให้
อัน
เพื่อแผ่พี่น้องประชน
โดยสาธุ <laughs> เปลี่ยนน้ำแป้งนัว <laughs> อ้าวเออซื้อแล้วเอ
ไปชื่อเลยขึ้นเนาะ เจ้าไอ้พรชื่อขึ้นเลยนะ
ออันซื้ออันนั้นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นอัน
เจ้าไอ้พร ดีไม่แห้ง
เอาอยู่บ่ทานนี่
ให้เอาแล้ว
เออ
คนทุกข์คนยากคน
<laughs>
ในห้างนั่งใหม่
ไปห้างนั่งหมาอีกได้อ้าวย่อเข้าไปให้เพิ่
ไป
เอาตั้งอะไรเจ้าไอ้พรเจ้า
น
ตั้งอยู่บ่
ไอ้พร
โดย
เจ้าไอ้พรเด้อเจ้าไอ้พร
สาธุ
ให้ห่างให้มีกว่าเก่าดังลุกปุ๊กขึ้น
โดย
ไปเฮาก็ไป
เด้อ
สาธุไปต่อ
ต่อ
ตอนนี้ก็กำลังย่างไปเฮือนแม่ใหญ่กุดเนาะไปย่างลูก ได้หัวได้น้ำปลาน้ำมันพืช และกระทานเบาใจแบกไปก่อน
แหวกย่างเขามาให้พี่น้อง
เออ สายบุญ ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นสะพานบุญให้ ไปย่างไว้นะย่างมาท่านนี่พอใจพอ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแม่ใหญ่กุดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวบ่เข้าหัวพี่น้อง
เขาบ่ได้
ขาดแล้ว
มาขางมาให้กันตามหัวตามห้าวนี่แหละเนาะ เพิ่นคือสิบ่อยู่ดอก ฮะ เออ จะมีฐานดังอยู่ เออเด้นี่กับหวดกับน้ำปลากับน้ำมันพืชผู้ใหญ่ใจดีมาแจกให้
ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ยได้มา มีหวดน้ำปลากับถ่านนี่ขอบใจหลายขอบคุณหลาย
กับน้ำมันไว้ให้ทอดไข่
น้ำมันอีกพร้อมเนาะ
สาธุ
ดีมาแห้ง
โดยอ้าวบัดเฮาสิไปครอบครัวใหม่ต่อเลยเด้อ
ขอบใจหลาย
โดย ไปอันนี้ครอบครัวที่เท่าไรแล้วนี่
นั่นแหละ
<laughs>
ไปเรื่อย
อ้าวเอาถ่านน้ำถ่
ให้ไปเท่าได้ล่ะ
านน้ำหนึ่งสอบ
อันนี้บ่
โดยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อ๋อโอ้
อัน เอามาแจกให้ก็เลยมาอยากมาให้แม่ใหญ่ใส่น้ำว่ะ
แม่ไปอยู่พุ่น
อ๋อ โอ้ขอบอกขอบใจหลายๆแหละเนาะแม่ใหญ่
เออ
ย่างไปเสียเมื่อกี้นี่ <chuckles>
โอ้ โอ้เพิ่นอยู่พุ่นเนาะบ่เป็นหยังอ้ายบ่เป็นหยัง
เออ เออ เออขอบอกขอบใจหลายๆนะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดยโดย โดย
ไป
<laughs> ไปเฮาไปต่อได้อ้าย
ไปต่อ
อาๆ
ครอบครัวมีอะไรแบบไปเรื่อย
โชคดีให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยสาธุเนาะ สุขใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้ได้รับเนาะอ้ายเนาะ
แม่
<laughs> ไปต่อได้ แบบเนาะ สาวซุยก็เลือกให้ผู้ที่คิดว่าบ่มีหั้นนะเนาะพี่น้องแบบว่า โอ้ยเนาะก็มันก็คนอยู่ในหมู่บ้านเฮาก็เบิ่งออกเนาะว่าผู้ใดแบบใดผู้ใดแบบใดหั้นนะก็เลือกให้เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ว่าให้ผู้ขาดแคลนผู้บ่มีเนาะเฮาก็เลือกให้พี่น้องเอ้ย คันผู้เพิ่นสิมีแล้วคือไปแจกนี่ก็คันผู้ใดเพิ่น มีแนวเพิ่นใช้แล้วแล้วเพิ่นก็อยากได้แบบแนวเพิ่นยังบ่มีในครอบครัวรถ ก็เอาให้เพิ่น แนวเพิ่นอยากได้
โอ้
อื้อหือพี่น้องป้องปาย
ว้าย
ตอนนี้ก็มาฮอดครอบครัวย่าแล้วเนาะหรือว่า อันครอบครัวอัน ย่าแบะหั้นแหละพี่น้องเอ้ยผู้อันลูกชายเลาเป็นศักดิ์เนาะ ทาโบเพิ่นก็แนะนำอ้ายเนาะ แต่ก็ <coughs> มีแต่พ่อใหญ่พามเข้ามาเยี่ยมซะซุยก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อดอกมื้อนี้ก็มีถ่านมีของอันนี้สิมาแจกให้เพิ่น
เป็นนัวเป็นนัวเลือดเท่า
แป้งนัวนะคันมันเหลือเท่านั้นก็เฮาก็สลับใส่เอาหั้นแหละ มันก็บ่ได้เบิดทุกคนเนาะจักเฮ็ดแนวใด
มันบ่มี
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องกำลังเสียหายเอาบ่ใจเอาลงบ่ใจเอ้ย ก็สิมีครอบครัวแม่ทองแหน่แล้วก็ครอบครัวพ่อใหญ่เพิ่นเนาะแล้วก็
สบายดี
แม่นาดแล้วก็
มานั่งพี่นั่งพี่
ย่าแบ้เนาะพี่น้อง
นั่งพี่นั่งพี่
เอา
มาบักหลามานั่งลง
อั
นั่งในเฮียงคนใหญ่เนี่ยเอาสบายดีป้าลุงสบายดีสบายดีสบายดี
นนี้สิเป็นของอัน ผู้ดก
อันนี้ครอบครัวแม่ใหญ่แอนมอสนี่แหละ
ของอัน นี้ของพ่อใหญ่เป็นชุดตัวนี้ผู้อันก่อใหม่
เออ
ก่อครัวใหม่อันนี้ก็เลยให้เป็นชุด
ดีนะลูกสบายดีแน่
ทั้งหม้อหนึ่งทั้งอันน่ะ
สบายดี
เออ
ก็หน่อย
อันนี้ก็ให้ให้แล้ว
มีแห้งก็ได้
เอา
ประมาณยืน
ขอโมขอบใจเด้อลูกเต้าลูกหลาน
เออกรุณาความ
เอออันนี้โป้งใส่เซิงไฟเซิงมันเอออันนี้ห้องยาตัวนี้
เอ้ยเอา มาช่วยดอกให้
ยา
สุขภาพแข็งแรง
เมตตากรุณา ผู้ยากแล้วก็หน่อย ขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้มีโชคมีลาภก็หน่อย
ก็อันนั้นต้อง
คิดอันใดก็ให้มา
ไม่
เออ
ความเจ็บได้เด้
อ่อนใจเย็น
อนายเด้อ สิ่งใดก็ให้มีเงินมีคำ
ใช่ เอออันนี้ห้องแม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่ทองตัวน่ะ
แต่เท่านี้ที่ได้มือเฮือนอยู่แล้วยังเอาต้นกล้วย
บ่ต้องเอาลงก็ได้ของเฮานั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาต้นกล้วย
เออ
บอกกับเขาสิถ่าย
แต่กระเทือนเอารถไถมาเลยเด้
ถ่ายแล้วจังยกขึ้น เอามาให้แน่
เออของ
อ้าวจับเอาแอนมอเด้ออ้าวอ้าว
นี่ก็สิ
อ้าว
ใจเด้อสบักหลา
เกาะการเพราะว่ามันเบิดแล้ว
สบายดี
ใจ สบายดี
โดย
ความ
นะไว้ลูกสบายดีนะไว้โอ
ให้อยู่ดีไม่แห้งปีใหม่
้ยหลาน
ให้มีโชคมีลาภให้อายุมั่นขวัญยืนสร้าง
เออ ความ
นี้
ป้อนปาก
เว้าอันใดก็ให้เป็น
แล้วลูกเต้าเอ้ย
เป็นอายเด้อให้ตั้งมีลูกมีเดชเด้อ
แนวมันถูก
ใช่
ให้เจริญรุ่งเรืองไปหนาเด้อตลอดปีใหม่กันหน่อย
สาธุ
ดีกันหน่อย
อ้าวบัดนี้เฮาก็สิไปหลังใหม่ต่อเด้อบัดนี้
โอ้ย
เออเอาไปหล่อแจกยั
ยังสี่สอบกับหัวสี่อัน
งสี่สอบ ไปต่อเฮาก็ดิ
สอบกับหัวเทียน
ครอบครัวย่าพี่น้องเอ้ยย่าเบิดซอง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ
สาวสุยชายเขามาแจกทานพี่น้อง
โดย
แล่นยันบ่ทัน
<laughs>
เป้าต้นนี่เลย
เออป้าเบ้าก็เอาให้พอดีได้แต่ถ่านพุละสอบ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ FC ทุกท่านก็เด้อสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมี
โดยผู้ใหญ่ใจดี
กูละน้อยเฮ้ย
แฮงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่
หวดนะ พอดีสี่หน่วยว่าอ่ะให้ผู้ละหน่วยซะนะ
โอ้ยขอบใจสนะ
<laughs> เอาไว้หนึ่งพักหนึ่งเขาก็ได้แล้วแต่สิหนึ่งเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
เอ้ย เอาทานก็ได้ผู้ละสอบ <laughs> โดย
ขอบใจหลายๆ
พอดีทานก็สิเบิดพอดี
<laughs>
หญ้าซื้อแล้วหญ้านะ
เออเอาตัวนี้ไปเติมก็ถือว่าบ่มีคือกันแหละเนาะจังได้ซื้อจังได้หา
เขาเออเอา แม่นแล้วนะบ่มีนะบ่มีผู้เฮ็ด
โดย
มีผู้เฮ็ดกัน
ขอบใจขอบใจพี่น้องขอบใจ
โดยโดย
ได้แล้วก็สิไปเลยพี่น้องเอ้ยไปเรียกเลย
โอ้ย <laughs> เฮาก็สิไปคือกันโอ้ยไปยังหั่นน่ะ
ก็ดีใจ
โอ้ยไปเลยเด้อบาดนี้
เออให้ร่ำให้รวย
รวย
สาธุสาธุ
เศรษฐกิจรุ่งเรือง
ใจหลายๆเฮอว่าจะอยู่ในแอว
<laughs> เอาถ่านให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย เนาะมาหาแม่เฒ่าเพิ่นบ่เห็นพี่น้องแม่เฒ่าพันก็เลยให้ลูกชายเราหับเป็นแทนเนาะ ได้ อัน หวดกับน้ำมันกับอันแป้งนัว
เป็นงัว
สุดท้ายหมดแล้วบัดนี้
ได้พอดีสุดท้าย
<laughs> เออแม่น บ่เห็นแม่เฒ่าเนาะ
เพิ่นไปอยู่นะ
<laughs>
เพิ่นออกไปเขาไผ่เพิ่น
เอ อบ่เป็นหยังดอกซะนะ
ถือว่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
เบิดแล้วอันนี้เป็นสูตรสุดท้ายเนาะ ให้แม่ใหญ่พันธุ์
ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้องหลายคนก็เห็นอยู่ดอกในคลิปเบาไก่ตอนน่ะโจรขึ้นเฮือนลาวหั่นเด้พี่น้องถูกเครื่องของเราเสียหายหั่นเด้นี่ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนลาวเนาะเป็นหลังสุดท้ายก็ถือว่าคลิปนี้ซาซุยก็สิปิดอยู่หลังนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องอันนี้ก็เฮือนเพิ่น